Doing what you like. So boy, forget about the world, 'cause it's gonna be me and you tonight. I wanna make your bed for you, then I'ma make you swallow your pride. Oh, want you to
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจะกลับมาแล้วค่ะกับรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดค่ะกับงานนะคะวันนัดพบตลาดแรงงานเชิงคุณภาพค่ะซึ่งจัดหางานจังหวัดวันนี้ได้จัดขึ้นนะคะเป็นเวลาสองวันด้วยกัน ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะในงานนี้นะคะมีการรับสมัครแรงงานมากมายกว่า หนึ่งพัน อัตรานะคะและมีการฝึกสอนอาชีพ ห้า อาชีพด้วยกันนะคะซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันกับจับเลยค่ะ
How to make you feel like a man, yeah. Want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that you'll ever love, like I'm the only one who knows your heart, only one. Want you to take me, want you to take me like a thief in the night. Hold me like a pillow, make me feel right. Baby, I'll tell you all my secrets that I'm keeping. You can come inside.
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะจะอยู่กับท่านวนิดาจารีนะคะจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะสอบถามถึงที่มาที่ไปนิดนึงค่ะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ คือการจัดงานในวันนี้คือการจัดงานวันนัดพบแรงงาน
ค่ะ
ตลาดงานคุณภาพนะคะ โดยที่เอาระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการบริการจัดหางานนะคะ
ค่ะ
ตำแหน่งงานที่เราเอามาบริการในวันนี้เป็นตำแหน่งงานที่มีคุณภาพ คือคุณภาพในด้านของค่าจ้าง
อ่า
เป็นไปตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ
สวัสดิการดีนะคะ แล้วก็ เป็นตำแหน่งงานที่ยั่งยืนนะคะ เป็นที่ต้องการของนายจ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นายจ้างที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็จะคนหางานที่มาร่วมงานในวันนี้ก็เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านั้นแล้วประมาณ
ค่ะ
สิบห้า สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งงานนี้ก็สามารถ ลงทะเบียนตำแหน่งงาน ลง ลงทะเบียนสมัครงานไว้นะคะ
ค่ะ
แต่นายจ้างก็สามารถ ใช้ทะเบียนฐานทะเบียนข้อมูลของคนหางานนี้ได้อีกนะคะเพื่อ
ค่ะก็คือสามารถมาดู
ผลของการบรรจุงานได้อีกนะคะ
ค่ะก็คือเป็นการที่สามารถให้นายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการได้มา
อ่า มาพบกัน
พบกันกับ
ค่ะ
แรงงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากงานในวันนี้แล้วเนี่ยยังสามารถ ดูฐานข้อมูลจากทางแรงงานจังหวัดก็คือที่เราเคยลงทะเบียนไว้แล้ว
ค่ะค่ะคือส่วนหนึ่งก็คือคนหางานที่ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนไว้ในระบบ
ค่ะ ค่ะ
คอมพิวเตอร์ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็มาพบนายจ้างในวันนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วบางคนก็เดินตรงมาเพื่อสมัครงานและลงทะเบียนในวันนี้เลย
วันนี้เลยก็ทำได้
วันนี้เลยก็ทำได้และในในกรณีที่บางคนไม่สามารถใช้ระบบคอมพิวเตอร์ได้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะช่วยแนะนำนะคะหรือ
ค่ะ
ไม่มีตำแหน่งงานที่ตัวเองถูกใจก็อาจจะฝากใบลงทะเบียนเพื่อสมัครงานกับนายจ้างพิจารณาในภายหลังวันวันงานก็ได้นะคะ
ค่ะ คือก็วันนี้ก็มีเอกสารกรอกไว้ให้เรียบร้อยถ้ามีตำแหน่งงานที่เราสนใจทางแรงงานจังหวัดก็จะก็จะจัดหาหรือว่าดูแลให้ในส่วนนี้ถูกต้องไหมคะสังเกตเห็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ท่านบอกเมื่อสักครู่มีเยอะมากวันนี้มีตำแหน่งงานทั้งหมดเลยไหมคะที่ที่ทางผู้ประกอบการหรือว่าตำแหน่งงานว่างที่มาในวันนี้กี่ตำแหน่งคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า คือวันนี้มีนายจ้างที่มาลงรับสมัครด้วยตนเองนะคะสามสิบเก้าแห่ง นะคะสามสิบเก้าแห่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตำแหน่งงานก็ประมาณร้อยกว่าตำแหน่ง
โอ้
พันกว่าอัตรา
พันกว่าอัตราใน
นะคะ คือค่ะ
วันนี้
วันนี้นะคะสามารถบรรจุงานได้ถ้าวันนี้ระหว่างคนหางานกับนายจ้างเนี่ยถูกใจกัน
อืม
สามารถบรรจุงานได้ทันทีภายในวันนี้นะคะ
ภายในวันนี้ได้เลยโอ้โห
นะคะ พันกว่าอัตรานะคะแต่คนที่มาลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้รับการบรรจุงานในวันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะข้อมูลของของท่าน
อืม
สามารถเป็นประโยชน์ให้กับนายจ้างรายอื่นในการพิจารณาเลือก
ค่ะ
มาบรรจุในภายหลังก็ได้นะคะ
ค่ะ นอกจากงานประจำที่มีผู้ประกอบการมาในวันนี้เห็นบอกว่ามีการสอนอาชีพด้วยค่ะวันนี้
ค่ะนอกจากกิจกรรมของการที่จัดให้นายจ้างกับคนหางานมาพบกันเกิดการบรรจุงานเป็นการลดเวลาค่าใช้จ่ายของทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมอีกหลากหลายที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับฝ่ายคนหางาน <coughs> ก็คือมีอาชีพอิสระนะคะก็วันนี้ก็มีอยู่ประมาณห้าอาชีพ
อืม อาชีพ
ให้ลองระหว่างช่วงเวลาที่รอพบนายจ้างใช้เวลาว่างเข้าสู่กลุ่มอาชีพเพื่อทดลองปฏิบัตินะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือมีจุดที่สำหรับทดสอบคอมพิวเตอร์สำหรับทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงานนะคะ
ค่ะ
แล้วปีนี้เนื่องจากเป็นโอกาสพิเศษนะคะเราก็มีการ เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาบรรยายพิเศษก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มสมัครงาน
ค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะคะจนประมาณไม่เกินสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัทชั้นนำต่างๆมาแล้วมาให้ความรู้กับคนหางานเพื่อเสริมทักษะว่าทำอย่างไรสมัครงานแล้วจะเป็นที่ประทับใจของนายจ้างโดยที่ตอนนี้ก็เห็นขึ้นหัวข้อแล้วนะคะสู่ชัยชนะแห่งการทำงานนะคะ
อ่าแสดงว่ามางานนี้นอกจากจะได้งานยังได้ความรู้ทักษะต่างๆเพิ่มด้วยไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะวุฒิภาวะหรือว่าความรู้ต่างๆในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้นายจ้างประทับใจนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านจัดหางานจังหวัดนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นกำลังมองหางาน
ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีคำปรึกษาในด้านแรงงานนะคะ
ก็ขอฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ทั้งที่ ว่างงานหรือต้องการเปลี่ยนงานหรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่ลูกหลานกำลังจะจบการศึกษาออกสู่ตลาดแรงงานนะคะวันนี้เป็นโอกาสอันดีคือระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สองวันณศูนย์ประชุมโรงแรมเพชรรัตน์เนี่ยนะคะขอให้ท่านให้ลูกหลานเตรียมตัวบุคลิกภาพแต่งเนื้อแต่งตัวพร้อมที่จะพบนายจ้าง เอกสารหลักฐานนะคะมาพบนายจ้างเพื่อคุยกับพบปะเจรจากับนายจ้างโดยตรงแต่ถ้าเกินจากวันนี้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ต้องกลัวเรามีที่ตั้งสำนักงานจัดหางานจังหวัดอยู่ที่ถนนแจ้งสนิทนะคะทางออกไปจังหวัดสารคามนะคะ
ใช่
จุดสังเกตก็คือเราอยู่ใกล้กับโรงเรียน พลานชัยวิทยาคมแล้วก็โยธาที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะคะไว้ไว้บริการท่านคนหางานผู้ต้องการเปลี่ยนงานไว้ตลอดเวลานะคะส่วนท่านที่ต้องการจะปรึกษาเรื่องอื่นทางด้านเกี่ยวกับการหางานทำการแนะแนว
พลันชัยใช่ค่ะ
ต่างๆนะคะพร้อมทั้งการจ้างคนงานต่างด้าวนะคะการไปทำงานต่างประเทศเราสำนักงานจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ดยินดีให้บริการกับทุกท่านค่ะ
งานวันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวนิดามากๆเลยนะคะมาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมนะคะคุณผู้ชมว่าจะมีอาชีพอะไรบ้างที่มารอให้ให้แรงงานในตลาดนะคะมาสมัครอยู่ในวันนี้ค่ะ
Like I'm the only one that's in command. 'Cause I'm the only one who understands how to make you feel like a man. Yeah, want you to make me feel like I'm the only girl in the world. Like I'm the only one that you'll ever love.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้จะอยู่กับคุณแจ็คนะคะผู้ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็มาสอนถึงวิธีการทำข้าวปั้นนะคะข้าวปั้นซูชินะคะคุณแจ็คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากให้ทักทายกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมจักรวาลนะครับชื่อเล่นชื่อแจ็ควันนี้จะมาเป็นวิทยากรสอนทำ
ค่ะ
พวกซูชิง่ายๆซึ่งทำเองได้ที่บ้าน
ง่ายๆอืมก็คือแบบว่าถ้าไม่อยากไปซื้อทานก็ทำเองได้หรือว่าจะทำเป็นอาชีพก็ได้เหมือนวันนี้เนี่ยมาสอนซึ่งสามารถสอนแล้วสามารถทำเป็นอาชีพได้เลย
ใช่ครับ ได้เหมือนกัน ใช่ครับผม
ค่ะก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าทำข้าวปั้นเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ถ้าเกี่ยวกับอาหารก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นก็ประมาณ สิบปี
สิบปีคือไม่ใช่เฉพาะข้าวปั้นซูชิแล้วเพราะเมื่อเมื่อสักครู่พูดถึงอาหารญี่ปุ่นแสดงว่าทำได้หลายอย่างมาก
ก็หลายอย่างครับ ก็อาหารญี่ปุ่นรวมๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือห่างๆไป
ห่างๆไป
อาจจะ
ติดภารกิจนะก็เลยอาจจะห่างๆไปบ้างแต่ว่าก็ยังทำได้อยู่แล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิมอย่างวันนี้ที่นำมาเอ่อสอนให้ให้ทุกท่านที่มาในงานนี้ได้ชมก็คือข้าวปั้นซูชิ
ไม่ ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ อุปกรณ์ของเราเลยก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยต้องเราต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือว่าเราหาซื้อได้ตามท้องตลาด
อืม
อ่าอย่างเช่นพวก กุ้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไข่กับไข่เราก็ทำเองก็ได้
อ๋อไข่หวานตัวนั้นทำเอง
ใช่ไหมครับ ใช่ครับผม ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดอย่าง
ค่ะข้าวแล้วก็สังเกตเห็นข้าวปกติแล้วเราต้องใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นเลยหรือว่าเป็นข้าวของไทยเราได้ไหม
อ๋อถ้าเรามาประยุกต์ปรับปรุงเองก็เอาข้าวเข้าเข้าบ้านเราก็ได้ครับผม
ข้าวบ้านเราก็ได้
ใช่ข้าวหอมมะลิบ้านเรานี่แหละง่ายๆไม่ต้องเอาอะข้าวญี่ปุ่นหรอกมันแพง <laughs> ง่ายๆนะ
ก็คือเอาข้าวบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันก็จะมีส่วนผสมในการผสมข้าวอีกทีหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือเรามันจะมีน้ำส้มข้าวทำเป็นน้ำส้ม
ต้มข้าว
ใช่
ต้ม
พอหุงข้าวเสร็จแล้วก็ผสมน้ำส้มเราอยากได้รสไหนให้มันเปรี้ยวหน่อย
ค่ะ
หวานหน่อยก็ ปรุงเอา
ก็ปรุงเอานะแต่ว่าวันนี้คุณแจ็คปรุงมาเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมมากคืออยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้กลิ่นด้วยเพราะว่ากลิ่นหอมมากจริงๆเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> เอาล่ะวันนี้จะสอนจะทำอะไรดี
อ่าวันนี้จะสอนทำ ฟูโตมากิแล้วกันครับง่ายๆใช่ครับผม
ฟุโตมากินะคะเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ปึ๊บใส่ข้าวแล้วเราก็เกลี่ยข้าวลง
เกลี่ยให้มันทั่วตรง
ใช่ครับผม ฟูโตมากิก็คือเป็นข้าวเป็นสาหร่ายห่อด้านนอกก็คือ
ไข่กุ้งเหรอคะ อ่า
ไส้ข้างในเราจะเราจะประยุกต์เป็นไส้อะไรก็ได้ปีผักเป็นทำเป็นเจทำเป็นนั่นเป็นนี่ใส่เข้าไปก็ได้
แล้วแต่เราชอบได้เลยแล้ววันนี้เราจะใส่อะไรบ้าง
ใช่ครับผม แต่นี่ผมจะใส่อ่าไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งเพื่อให้
ไข่กุ้งก็หาซื้อตามตลาดทั่วไปมีขายแบบสำเร็จรูปนะคะ
ใช่ครับผม สำเร็จรูป ใส่ไข่กุ้งเพื่อให้ข้างในเป็นสีสัน
เพิ่มสีสัน
ปึ๊บ ใช่ ไข่กุ้งอ่า ผมจะใส่สาหร่ายด้วย
ใส่สาหร่ายด้วย
ให้ไส้มันใหญ่หน่อยผมก็จะใส่แตงเข้าไป
อ่า
ครับ แล้วคราวนี้เราก็
นี่คือถ้าทำอย่างนี้ขายได้ขาดทุนแน่นอนเลยจะว่า
ใช่ครับ
ห่อเออจะสงสัยมานานมากกับวิธีการห่อซูชิคือเขาห่อกันยังไง
ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ จากเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมเอาไส้ไว้ตรงกลางแล้วผมจะพับขึ้น
อ่า ก็อัดเข้าไปเลย
ตั้ง ปึ๊บมันก็จะได้เป็นชั้นหนึ่งแล้วก็เราก็ดึง
ต้องต้องเปิดเสื่อออกด้วยไม่ใช่ม้วนไปทั้งเสื่อเลย
ปึ๊บ ใช่ไม่ก็คือนี่ผมเปิดให้ดูเฉยเห็นไหมครับข้าวมันก็จะลงมาเป็นล็อก
อ่าคือ
ปึ๊บพอมันเป็นช่องปึ๊บถ้าเราทำเป็นรูปเหลี่ยมนะครับเราก็กด
อันนี้มันก็จะมีได้ทั้งเหลี่ยม
การวางมือก็คือจะวางอย่างนี้
แล้วก็กลม อ๋อ
นิ้ว นิ้วชี้จะทำเป็นสันกดข้างบนไว้
อ๋อตัดให้มันเป็นบล็อกนั่นเอง
ใช่ ทำให้เป็นบล็อกข้างๆแล้วก็บีบขึ้นแล้วก็ดึง จึ๊บ
ต้องแน่นด้วยใช่ไหมคะต้องต้องต้องใช้แรงในการ
ก็แน่น
ม้วนไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมากแค่ให้มันตึงๆมือก็พอเพราะว่าหนึ่งถ้าเรากดแน่นมากข้าวก็จะเหนียวแข็งเราก็ กินยากแต่นี่ผมก็ นะกดได้
ว้าว
จะเป็นลักษณะ ได้แล้ว
ได้แล
จะเป็นแท่งลักษณะนี้นะครับ
้ว เออ เก่งเนาะทำแล้วไม่แตกด้วย อันนี้ก็คือสามารถตัดได้กี่ชิ้นนะคะ โดยปกติแล้ว
โดยปกติ ตัดสิบสองก็ได้
สิบสองแท่งแค่นี้ได้สิบสองเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมจะลองตัดให้ดูแล้วกัน
โอเค แบ่งครึ่งก่อน
ตัดครึ่งใช่
ข้างในสวยมาก บางคนถ้าไม่ชอบแตงกวา ก็จะใส่เป็นแครอทแทนก็ได้
ใช่ครับ
ก็จะเพิ่มสีสันไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เริ่มจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือ จะไส้ใหญ่
ได้ใหญ่มาก <laughs> คือแบบ
เอ๊ะถ้าทำทานเองนะครับเอ๊ะ
ได้มาเต็มมากอ่ะ
เป็นลักษณะนี้
เอเดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณผู้ชมไปไปชิมต่อแล้วนะ เพราะว่า คงทำไม่ไหวดูจากลักษณะแล้ว ทำไม่ไหวเดี๋ยวต้องกินอย่างเดียวนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแจ็คมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
Like I'm the only one that's in command. 'Cause I'm the only one who understands how to make you feel like a man. Only girl in the world. Girl in the world. Only girl in the world. Girl in the world.